กดซับให้ด้วย สวัสดีครับ วันนี้กินเที่ยวตามสุดใจก็มาทำเมนู ปลาชะโดครับผมปลาชะโดครับผมปลาชะโดครับผม ปลาชะโดทำแหนมนะครับ จะไปดูกันครับผม นี่มือกำลังฟักอยู่ครับผม นายพรานครับยิงมาเองครับผม เนี่ยครับเนื้อปลาชะโดครับผม แช่น้ำเกลือล้างน้ำอย่างดีแล้วครับผม ดับกลิ่นคาวครับ ทำสะอาดครับผมเนื้อใสเลยครับ แดงขาวเลยครับผม จึงคืงพี่น้องเอ้ย เนื้อ งามครับงาม เนื้อแน่นๆครับผมปลาชะโด นี่ครับ ฟักเลยครับผม หนึ่งเขียงครับ ตอนนี้ก็จะฟักหลายเขียงอยู่ครับผม ไม่เสร็จง่ายครับ นี่ครับบดให้ละเอียดนะครับผม ตรงราวท้องมันอาจจะมีก้างหน่อยนะครับ ต้องฟักให้ละเอียดหน่อย นี่ครับบรรยากาศ ฝนตกหน่อยครับผมวันนี้ ทำแบบที่โล่งเลยนะครับ บรรยากาศไม่รู้เป็นใจให้ไหมวันนี้ ฝนตกครับผมกำลังลงเม็ดเลยครับ ฝนพรำๆครับผมฟ้าร้อง ครัวนอกบ้านครับผมทำอยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับกระเทียมกำลังปอกอยู่ครับผม เตรียมกระเทียมครับผม เดี๋ยวจะมาแนะนำเครื่องนะครับผมว่ามีอะไรมั่งนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับผม ครับผม เสร็จเรียบร้อยครับนี่ฟักเสร็จแล้วนะครับผม เนื้อปลาชะโดครับ นี่ก็คือฟักเสร็จเรียบร้อย นี่เราก็จะมาคลุกนะครับผม คลุกลงเครื่องปรุงครับ เครื่องปรุงก็มีนี่ครับ เป็นกระเทียมนะครับผม กระเทียมที่โขลกแล้วครับผมกระเทียมกับข้าวที่เราแช่น้ำนะครับ แช่น้ำไว้สักประมาณ1 ชั่วโมงครับ แล้วก็โขลกให้เนื้อละเอียดนะครับผม กระเทียมกับข้าวแช่ อันนี้เป็นข้าวนึ่งครับผมไปซื้อแม่ค้ามา10 บาทครับผม ก็ใส่สักประมาณครึ่งหนึ่งครับไม่ต้องใส่หมดครับ ก็มีเกลือนะครับผม เกลือ แล้วก็มีผงปรุงรสครับผม อันนี้ผงปรุงรสรสนัวครับ อันนี้ก็เป็นนี่ครับ อันนี้ก็ผงปรุงรสผงชูรสนะครับยี่ห้ออะไรก็ ดูเอาครับพูดไม่ได้ ก็เอาตามนั้นครับเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายครับผม นี่ก็เป็นเนื้อปลาชะโดครับ เราจะมาทำแหนมปลาชะโดนะครับ เอาเลยครับลงมือกันครับผม นี่ครับเนื้อปลาชะโด เนื้อปลาชะโดก็เมื่อกี้ผมตวงดูตัวนี้ก็ประมาณ3ถ้วยนะครับ3ถ้วย อันนี้ก็ไม่ใช่ถ้วยกาไก่ถ้วยพลาสติกครับ นี่ครับวิธีการตวงเกลือนะครับผม เกลือก็ถ้าเป็นได้มีถ้วยกาไก่ก็จะดีหน่อยนะครับผม สูตรก็จะมาตรฐานครับ นี่คือการตวงเกลือครับผม แล้วก็เอาตูดตวงครับ ก็ใส่ให้เสมอนะครับผม ให้เสมอกับร่องตูดถ้วยตัวนี้นะครับ นี่ครับ มันจะพอดีเลย ครับแล้วก็ใส่เลย ก็เนื้อปลาเราประมาณ3ถ้วยนะครับ3ถ้วยกาไก่หรือถ้วยพลาสติกครับ แล้วก็ตวงนี้นะครับ เคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากมายครับตวงเกลือ แล้วก็ต้องดูเนื้อปลาว่าเนื้อปลาเราเยอะไหมเปล่าครับ ครับ2ถ้วย อันนี้ก็ใส่สักประมาณ2ถ้วยครึ่งครับ จะใช้ตรงตูดถ้วยนะครับ นี่ก็ใส่สักครึ่งหนึ่งครับผมนี่ครึ่งหนึ่ง เพราะว่ามัน ไอตัวนี้ก็เค็มนะครับผมไอตัวนี้ก็เค็ม เราต้องถอนเกลือออก สักครึ่งหนึ่ง นี่กระเทียมครับผมใส่ลงไปเลย กระเทียมก็ใช้เยอะครับ กี้ซื้อเข้ามาก็20กว่าบาทไม่แน่ใจว่ากี่ขีดนะครับผม แต่ก็เยอะ ข้าวก็ประมาณ2ทัพพีตัวนี้ครับ นี่ผงปรุงรสนะครับ ก็ใส่ ก็ไม่ต้องมากก็เลยครับประมาณนี้ นี่ครับ รสดี นี่ก็ใส่เข้าไปเลยครับผม นี่เป็นซองขนาดเล็กนะครับไม่ใช่ซองใหญ่ ปริมาณ20กรัมครับ20กรัม ตัวนี้ก็ใส่สักครึ่งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้20ก็ใส่สักประมาณ30กรัมครับผม ถอนออกนิดนึงนะครับเดี๋ยวค่อยมาชิมดู เดี๋ยวถ้าว่าเค็มมันจะแก้ยากนะครับ แล้วก็คลุกเลยครับผม คลุกให้เข้ากัน ครับนี่เป็นข้าวเหนียวครับผม นี่ก็จับจุ่มน้ำเรียบร้อยครับ ก็ลงเลยครับผม จะมาคลุกให้เข้ากันนะครับ ใส่ครบเรียบร้อย เนื้อปลาชะโดกันหลายพี่น้องเอ้ย หลายกิโลอยู่ดอกครับนี่ เนื้อแน่นๆครับผม เนื้อแน่นครับ ใส่ถุงมือหน่อยครับผม ถุงมือทำเองครับแบบง่ายๆนะครับ ถ้าเราใช้ช้อนมันจะเข้ากันยากครับผม เนื้อปลาจะไม่เหนียว นี่ต้องใช้มือครับ ค่อยๆนวดนะครับผม ครับผม คลุกเหนียวดีแล้วครับ ที่ลองชิมรสชาติแตะลิ้นดูแล้วก็เค็มปลาแล่มปลาแล่มครับพอดีครับ ได้เลยครับ กี้ก็ใส่เกลือเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับ ก็เท่ากับที่เราถอนออกไปครับจริงๆก็3ถ้วยตัวนี้พอดีครับ3ตูดตัวนี้นะใส่ตูดถ้วยตัวนี้พอดีเลย เมื่อกี้ผมถอนออกไปนิดนึง แล้วก็รสดีก็ นี่ครับ รสดีก็พอดีครับผม20 กรัมก็ใส่2ห่อเข้าไปเลยครับพอดี สูตรก็ตามนี้นะครับผม ทำง่ายกินได้ครับผม อร่อยครับ รสชาติเปรี้ยว สัก2 วันครับผม2 วันเปรี้ยวจี๊ดเลยครับ กินดิบหรือว่าเอาไปทอดปรุงเป็นอาหารก็ได้นะครับผม ทำง่ายครับผมแหนมปลาชะโด ครับถ้าว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมีสูตรเคล็ดลับมาบอกเรื่อยๆครับผม ทำกินสไตล์สุดใจครับ เดี๋ยวจะคอยมาทำให้ดูครับผม นี่ครับเนื้อเริ่มเหนียวแล้วครับ เหนียวดีเลยครับผม คลุกเคล้ากันดีแล้วครับ นี้ก็จะมาห่อนะครับผม โอ้เมื่อยพี่น้องได้ขัน ก็ประมาณ10 นาทีได้ครับผม เนื้อแน่นปักเลยครับ แน่นเลยครับนี่ ใส่ถุงหรือใส่ใบตองได้นะครับภาชนะแล้วแต่เรา เอาตามความสะดวกครับผม แหนมปลาชะโดครับ นี่ครับเรียบร้อย นี่ครับขั้นตอน มัดใส่ถุงครับผม ทำใส่ถุงเลยนะครับไม่ได้ใส่ใบตองครับผม ขึ้นตาชั่งครับเป๊ะเป๊ะ ขีดหนึ่งครับ ตาชั่งขีดหนึ่งการคำนวณครับผมไม่ต้องวัดด้วยสายตาอยู่ครับ ได้กินเท่ากันครับ
เต๋าพูดแบบอะไรเต๋าอะไรแบบนั้นนะ
นี่ช่วยกันครับผม ช่วยกันมัดแหนมครับเถียงกันอยู่ว่าทำวิธีไหนครับผม <laughs> มันไม่สวยครับ
งามบอ
เจ๊อย่าไปจับมัน
นี่ครับ
เฮ้งามบอ
แหนมครับผม
ยิงเลย
โอ้โหนี่สวยครับตูดแหลม
ปลา ตาบอด
เมืองแตง ละเอียดตูดแหลม สวยครับ
คีโมครับ
ห่วย
เขาหลัง
อาจารย์เปิดคลิปยังนะ
ไม่ดีแล้ว
อย่าไปเอามานะเจนะตัวขีด2
นี่
ขีดนะ
FC เขามาเยี่ยมครับผมจอมขี้โม้ครับ
ไอ้นั่นนะลูกปลาจริงจังนะ
ได้ปลา1 ขีดเขาบอกว่าได้ปลา10 โลครับ อย่าไปเชื่อครับคนนี้ นี่ครับสอนวิธีการมัดอยู่ครับ แม่ครัวจากโรงแรมครับผม ติวเข้มอยู่ครับติวเข้มช่างไม้ครับ
ตัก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 
ช่างไม้ช่างไฟ
อาจารย์ครับไอ
นี่ครับขั้นตอนการทำครับผม
อ๋อเขาถ่ายรูปอยู่
เหมือนระบบโรงงานเลยนะครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเหมือนเครื่องจักรเลยครับผมเครื่องจักรอายเลยครับ
อ๋อ
มี FC มาเยี่ยมเลยครับวันนี้
มี FC มาเยี่ยมเหมือนลุงพลเลยนะทำเหมือนลุงพลเลยนะ
ครับ อันนั้นเราอย่าไปเปรียบเทียบเขาเลยครับ เขา นี่ครับ
เออมันก็สุดท้ายหมดแค่นี้จะเลงทำไม
หมดกะละมังครับผม นี่ครับ แหนม ปลาชะโดครับสวยๆครับผม ทำห่อเรียบร้อยครับ ใช้ถุงพลาสติกนะครับ
อาจารย์ ในนี้มีปลาอะไรบ้างนี่
นี่ครับเรียบร้อย
ครับ
ครับผมเรียบร้อยครับผมทำ ห่อแหนมปลาชะโดนะครับ นี่ครับใส่พริกเข้าไปครับผม นี่จะมาดูว่ามันเปรี้ยวสักประมาณ2 วันนะครับผม2 วัน 3 วันกินได้เป็น1 อาทิตย์แหละครับ ถ้าใช้เวลานานถ้ามันเปรี้ยวแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ครับผม จะได้กินนานหน่อย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กินเที่ยวตามสุดใจนะครับทำแหนมปลาชะโดก็ทำแบบง่ายๆทำตามสูตรได้นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผม
โมนะฮะขี้โม ใจขี้โมนะ ใส่น้ำบอกก่อนตายก่อน เอาไป
กดติดตามให้ด้วย